กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็วันนี้มาพบกับเซลล์ต้นที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายจังหวัดนครราชสีมานะวันนี้มาอยู่กับรถที่ขายดีทั้งเกียร์ออโต้ และเกียร์ธรรมดาเลยนะฮะเป็นเกรดตัว Z นะครับวันนี้ต้องบอกว่าคลิปที่เซลล์ต้นจะลงเนี่ยจากคลิปนี้จะเป็นเกรดเกียร์ออโต้แต่ถ้าสมมุติท่านใดที่กำลังจะดูเกียร์ธรรมดาอยู่นะฮะสามารถดูได้เลยนะครับเพราะว่าเขาต่างกันแค่คันเกียร์อย่างเดียวนอกนั้นออปชันที่ให้มาภายในเหมือนกันหมดเลยต่างแค่เกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาเท่านั้นเองนะครับ ในคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เนี่ยราคารถ เก้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะแต่ถ้าเกิดเอาสีขาวมุกเพิ่ม เจ็ดพัน แล้วถ้าไม่เอาสีขาวมุกล่ะจะมีอะไรสงสัยใช่ไหมฮะวันนี้จะมีสีบรอนซ์เงินและสีเทาให้เลือกนะครับนี่จะเป็นเทาแบบขนุนนะครับแล้วก็สีบรอนซ์เงินไม่มีสีดำให้เลือกนะครับในเกรดตัวนี้แล้วนะครับของตัว Highlander นะ สำหรับด้านหน้าของเขาในคันนี้เขาก็เป็นด้านหน้าแบบใหม่ของตัว สองพันยี่สิบหก เนาะไฟหน้า แอล อี ดี ไฟตัดหมอก แอล อี ดี สังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ตัว สองพันยี่สิบหก เนี่ยโคมไฟหน้าเขาจะรมดำหมดเลย นะครับแล้วก็เพิ่มเส้นสายตรงนี้ นะครับนี่อันนี้คือไฟหน้าของตัว สองพันยี่สิบหก ซึ่งถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบห้า ตรงนี้เขาจะเป็นลักษณะเหมือนโครเมียม นะครับนี่จุดต่างกันสำหรับโคมไฟหน้าแต่บอดี้ไฟเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรบอดี้เดียวกันเนาะก็คือขนาดความกว้างความเว้าเหมือนกันใส่ด้วยกันได้นะตัวกระจังหน้านะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับเป็น two-tone นะครับเป็นสองชั้นนะครับแล้วก็ นี่บริเวณด้านบนกระจังหน้านะครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เขาออกแบบมาให้ดูสปอร์ตมากขึ้นคนละชิ้นกันนะตอนแรกเรามองไกลๆในรูปคิดว่าเหมือนทำสีใช่ไหมจริงๆเขาเป็นวัสดุคนละชิ้นกันเลยนะครับก็จะมีสามชิ้นด้านหน้า ก็จะออกมาเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้แผงรังผึ้งก็รูปแบบใหม่ในตัว สองพันยี่สิบหก นี้นะครับในเกรดตัว Z นะครับก็อย่างที่บอกไปถ้าเราเห็นในตัวสีไฟแล้วท่านจะได้เป็น แอล อี ดี ทั้งไฟหน้าและไฟตัดหมอกมาแบบนี้เลยนะ ส่วนตัวล้อแม็กเนี่ยในเกรดตัว Z นะครับเขาเปลี่ยนลายมาให้ใหม่นะฮะทุกท่านนะก็จะเป็นลายลักษณะแบบนี้ นะครับดูเขาเรียกว่าอะไร ดูแบบแปลกๆตาเพราะว่าเป็นลายใหม่ใช่ไหมนะครับก็จะดูออกแข็งแรงดูออฟโรดมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบแม็กสไตล์แบบนี้นะแต่จริงๆก็ดู เหมาะสำหรับตัวยกสูงอยู่แล้วสำหรับลายแบบนี้ซึ่งเขาให้มาเป็นขอบสิบแปดนะ ยาง Bridgestone นะครับยาง Bridgestone นะเบอร์ยางสอง หก ห้า หก สิบ สิบแปด นะครับเป็นยาง เอช ที ครับยาง high terrain ซึ่งเป็นยางที่เหมาะกับถนนดำนุ่มเงียบประหยัดน้ำมันเนาะ ระบบเบรกนะครับ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะฮะให้ในเรื่องของเบรก เอ บี เอส มาตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกมาเรียบร้อยเลยนะ มีโลโก้นะครับ Highlander บ่งบอกว่ารถคันนี้คือ Highlander นะครับในรุ่นของเขานะ แล้วก็ตัวฉีดน้ำจะอยู่บริเวณที่ก้านปัดน้ำฝนนะครับ จะอยู่ที่บริเวณก้านปัดเลยนะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างครับ ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็บันไดข้างเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นบันไดข้างแบบใหม่ลักษณะแบบนี้เลยนะ มือเปิดเป็นข้อเป็นโครเมียมนะครับ เป็นโครเมียม แต่ว่าอันนี้เซลล์ต้นตกแต่งไปบ้างแล้วก็ใส่จานรองให้ลูกค้าไปแล้วนะ แล้วก็จะมีสัญญาณกันขโมยมาให้ในเกรดตัว Z นะครับ นี่ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ แล้วก็มีกระจกไล่ฝ้าด้านหลังมาให้นะครับ ส่วนด้านหลังรุ่นนี้เขาจะให้มาเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ซึ่งถ้าเรามองเนี่ยตอนเปิดไฟเราอาจจะมองว่าเอ๊ะมันก็เหมือนตัว สองพันยี่สิบห้า แต่ถ้าเราดับไฟเราจะจะเห็นเลยว่าเลนส์ของไฟเขาเนี่ยมันจะเป็นสีใสนะครับ จะไม่ได้เป็นสีแดงที่ตัวเลนส์นะครับ ถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบห้า ตัวเลนส์ที่เราเห็นเนี่ยที่เรามองเห็นตรงกรอบเขาเนี่ยเขาจะเป็นสีแดงนะครับ แต่อันเนี้ยมันสีแดงมาจากหลอดด้านในนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะ บันไดค่าเออโทษทีกันชนท้ายก็จะเป็นลวดลายแบบใหม่สำหรับด้านหลัง แล้วก็มือเปิดฝาท้ายเป็นโครเมียมมาพร้อมกล้องถอยนะครับ ส่วนภายในในเกรดตัว Z เนี่ยก็จะเป็นบุนุ่มเป็นหุ้มหนังมาให้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็หนัง ตรงนี้ก็หนังนะครับ มีกระจกไฟฟ้าขึ้นลงสี่บานนะครับ เซ็นทรัลล็อก พับไฟฟ้าในส่วนของกระจกมองข้างแล้วก็ปรับไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับ ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังลวดลายใหม่ของเกรดตัว Z เขา นี่ลวดลายเป็นแบบนี้เลย ดูสวยงามมากขึ้นไหมแต่ที่ยังคงให้มาเหมือนเดิมคือความใหญ่ของตัวเบาะนะครับ ปีกของตัวเบาะที่โอบรับเวลาที่เรานั่งจะรู้สึกสบายมาก เวลาเข้าโค้งลำตัวจะไม่เอนออกจากตัวเบาะนะครับ ขับแล้วมั่นใจนั่งสบายกระชับแน่นอนนะ ในเกรดตัว Z เนี่ยเบาะเขาจะยกขึ้นยกลงได้นะครับ เดินหน้าถอยหลังปรับพนักพิงเอนได้เนาะ และฟังก์ชันการใช้งานของเขาเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหให้มาเยอะนะสำหรับตัว Z เนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีไฟหน้าปรับสูงต่ำได้อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ปุ่มบำบัดไอเสียเนาะแล้วก็ถ้าท่านใดที่ซื้อเกียร์ออโต้ท่านจะได้ปุ่มตัวนี้มาก็คือปุ่มดับเครื่องยนต์อัตโนมัติที่เราจะสามารถเปิดใช้งานหรือไม่เปิดใช้งานก็ได้เนาะส่วนตัวกุญแจเนี่ยก็จะเป็นกุญแจรีโมทมาให้แบบนี้นะครับ ให้มาสองดอกในวันรับรถเลยพร้อมกับสัญญาณการขโมยทั้งสองดอก นะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะ มี cruise control มาให้สำหรับเกรดตัว Z เนี่ยท่านจะได้ cruise control มาแล้ว แต่ว่า cruise control เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบบธรรมดา ล็อกความเร็วปกติจะไม่เป็นแบบเบรกตามคันหน้านะนะครับ แล้วก็วิทยุควบคุมที่พวงมาลัยมีมาให้ ส่วนตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ จะเป็นขนาด เจ็ด นิ้วที่เป็นจอสีนะครับ แล้วก็สามารถดูพวกการสิ้นเปลืองน้ำมัน ระยะทางในการขับขี่นะครับ บอกตำแหน่งเกียร์ออโต้บนหน้าปัดเรือนไมล์แต่ถ้าเกียร์ธรรมดาเนี่ยนะครับ เราจะไม่มีตำแหน่งเกียร์ตรงนี้บอกนะนะครับ จะเป็นตรงนี้จะบอกเฉพาะเกียร์ออโต้เฉยๆว่าอยู่เกียร์อะไรนะครับ เกียร์ธรรมดาก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งแต่ใช้หน้าจอเดียวกันนะครับ อันนี้ด้านขวาของ อีซูซุของเขาเนี่ยก็จะเป็นที่เปิดไฟหน้า ด้านซ้ายก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนเนาะ แล้วก็คันเกียร์สำหรับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้แปด สปีดนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ นี่มีทั้งหมด แปด สปีดในโหมดเกียร์ธรรมดาและมีทั้งหมด แปด สปีดในโหมดเกียร์ออโต้เนาะ มีระบบช่วยลงเขาลงทางลาดชันมาให้นะครับ ในรุ่นนี้สำหรับเกรดตัว Z คันนี้เนาะนะครับ ตัวหน้าจอนะครับเป็นแบบสัมผัสนะ มีปุ่มไว้หมุนเลื่อนเพลงนะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้หมดนะครับ จะเชื่อมแบบเสียบสายหรือไร้สายในการฟังเพลงเดินทาง หรือเชื่อมต่อแผนที่ทำได้หมดนะครับ ตัวแอร์เนี่ยจะเป็นปุ่มหมุนความเย็นพัดลมตัวเลือกช่องทางทิศทางแอร์ออกออกหน้าออกเท้าหน้ากับเท้าเราสามารถเลือกได้เลยนะครับ บริเวณคอนโซลต่างๆก็จะเป็นบุนุ่มมาหมดเลยนะครับ แบบนี้เลยนะ ที่วางขวดน้ำสองแผงประตูหนึ่งหน้าแอร์หนึ่งฝั่งนี้อีกหนึ่งแผงประตูอีกหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าที่วางขวดน้ำเนี่ยเยอะมากในรถของเขานะ และภายในถ้าเราสังเกตเห็นไม่ว่าจะเป็นบนเพดาน หรือแผงประตูต่างๆเนี่ยจะออกมาในโทนสีดำแล้วก็มีตัดเส้นสายสีบรอนซ์มาบ้างนะครับ ถุงลมนิรภัยหนึ่งคู่หน้าครับ แล้วก็ตัวที่บังแดดเนี่ยจะมีกระจก แล้วก็เปิดกระจกมาจะมีไฟทั้งสองฝั่งเลยนะครับ กล่องใส่แว่นตาไฟส่องแผนที่นะครับ ด้านตรงกลางก็มีให้แล้วก็ที่สำคัญลำโพงแปดจุดนะครับ ด้านหน้าสองเพดานสองแผงประตูอีกฝั่งอีกบานละหนึ่งนะครับ ก็รวมเป็นแปดเนาะส่วนด้านหลังของเขานะครับ ก็จะเป็นแอร์แถวหลัง แล้วก็ช่องเสียบ Type C มาให้นะครับ ตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังลวดลายที่ทำมาแบบเดียวกับด้านหน้าเลย ตรงกลางสามารถดึงลงมาในเกรดตัว Z เนี่ย เป็นที่เท้าแขนได้วางขวดน้ำวางแก้วน้ำได้อีกสองจุดนะครับ ตัวเบาะสามารถ พับที่นั่งขึ้นไปได้ แล้วก็พับพนักพิงลงมาได้ นะครับ นี่เลยต้องบอกว่าเกรดตัว Z เนี่ยเป็นเกรดหนึ่งที่ขายดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้ในวันนี้นะครับ ขายดีมากนะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นอยู่เนาะว่าไม่ว่าจะสิ่งที่เราอยากได้พื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังแอร์แถวหลังเนี่ยเขาเริ่มให้มาตั้งแต่ตัวนี้แล้วนะครับ ก็ ท่านใดสนใจทักหาเซลล์ต้นได้เลยนะครับ ถ้าอยากใส่แม็กแต่งนะครับ เพิ่มความหล่อความดุดันขึ้นนะครับ หรือจะขับเดิมๆแบบนี้นะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษานะ ทักมาสอบถามได้เลยดาวเริ่มต้นก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทขึ้นไปนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะ ก็ฝากไว้ด้วยละกันเบอร์โทรเซลต้น ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เซลต้นลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ